สถานีบ้านซ่อง โอ้ย
ทางไปเรือนจำพี่น้อง ของไผ่ เข้าฟิก อ่า
หลังจากที่เราเดินทางมาแต่ถนน มิตรภาพมันบ่อ้าย
แมน
มาตรงช่วงที่เป็นคลองไผ่นะเราก็เลี้ยวเข้ามาแม่นบ่เนี่ย
แมนแมน
อ๋ออีกเรื่องนึงมันสิมีเรือนจำข้างในแม่นบ่
แมนเนี่ยอันนี้อันนี้ไปเรือนจำเลยพี่น้อง
อ้าว
เนี่ยไอ้ภูเขาตัวนี้เป็นภูเขาเขาพริกเขาเอิ้น
โอ้ ขอโทษได้เฮาเฮาเฮาขับรถอ่าผ่านในเส้นนอกเฮาบ่ได้เส้นใน
แมนแมน
ก็เลยบ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยังข้างในอ่ะ
เออ
เขาได้เขามาเห็นแล้วมันก็มีชุมชนใหญ่ๆแล้วก็มีหมู่บ้าน
ชุมชน มันก็ใหญ่เติบเลยพี่น้อง
เนาะ
แมน
เด้ๆๆๆผมอายเพิ่น ห่างมีหนองน้ำนั่นน่ะ
เด้อน้องนะ
ธรรมชาติโอ้มันก็หลายอย่าง
ยามเช้าพี่น้อง
เอาหลากหลายพี่น้องเอ้ย จะไปประเทศไทยหลายๆหม่องหลายๆบ่อน
เรือนจำคลองไผ่ลำตะคอง นี่ทางไปเรือนจำพี่น้อง
ก็เคยได้ยินแต่เขาว่านั่นแหละว่าเรือนจำเรือนจำมันอยู่นี่ นึกว่ามีแต่หม่องเดียวข้างนอก
บรรยากาศงามขนาดพี่น้อง
แต่ว่าเขาเห็นเขาปลูกผักไง
เออ
ปลูกผักปลูกกล้วยนี่ๆๆๆๆหม่องที่เขาให้เขาท่องเที่ยวได้นะ มีรถมีรถจอดอยู่นะ
ภาพอดิสันหน่อยเด้อพี่น้อง สีมือบ่นิ่ง แหม
นี่นี่มีสวนกล้วยนะมา
เอาภาพเล็กๆน้อยๆมาฝาก พี่ต่อน้อง สิลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่เคยถ่ายถนนหนทางจักเทื่อ
นี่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 
อันนี้เข้าชุมชน
อันนี้เป็นนชแล้วนะ
เอ้
ใส่เสื้อแขนยาวนะ
เออ
นชแล้วนะ นี่เป็นถนนอยู่ในป่าเขา ลาดยางยางดี
อันนี้เขาเอิ้นไอ้เขาหยังเขาพริกเนาะ
เขาพริก
เขาพริก
เอามักพริกเลยนะ
เออ
อ่ามีถนนเขามาในป่าในเขามีไฟฟ้าแห้งสูงพอ
แม่น
อ่าขนาดอยู่ในป่านี่เนี่ยยังมีไฟฟ้าแห้งสูง
เออ
โอ
สิลอง้เอาบรรยากาศยามเช้าพี่น้องมาฝากพี่ตอนน้องเนี่ย เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเอ้ยบ่เคยถ่ายถนนหนทางจักเทื่อกับบรรยากาศ
อืม
ถ่ายแต่กินข้าว
อ่า
วันนี้ก็สิลองถ่ายให้เบิ่ง
เรียนบรรยากาศกันเถอะ
อันนี้ เอ่ออันนี้ก็มีโอกาส ออกข้างนอก ก็สิได้ถ่ายส่ำนี้แหละ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เพราะว่าได้
บรรยากาศ
ได้เห็นก็อยากมาเล่าสู่ฟัง
แม่น
ในสถานที่ที่จะไปว่าอ้าย
อืมในภูเขาก็งามงามพี่น้องโอ้ยบรรยากาศยามเช้าคักขนาด แต่ว่ามื้อวานก็ไปอันนั้นอยู่เด้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยไอ้อิหยังวะ
อืม ไปกังหันลมเขื่อนลำตะคอง
เออเขื่อนไฟฟ้าเขื่อนไฟฟ้ากังหันเขื่อนไฟฟ้าลำตะคอง
อ่างเก็บน้ำ
อยู่บนเขาพี่น้องเมื่อวานบ่ได้ถ่ายบัดนี้ก็สิมาเรือนจำก็สิถ่ายแบบเล็กๆน้อยๆให้เบิ่ง
พุ่นพุ่นอ้ายพุ่น
โอ้โอ้ภูเขา บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
โอ้ก็ตอนนี้ได้บ่ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้อ้าย
เออ
ตามบ้านเราก็มีแต่ภูเขา
แม่น
บัดนี้เราไปอยู่กรุงเทพสมุทรปราการเลี้ยวหาภูเขาก็บ่เห็นเลี้ยวหาป่าก็บ่มี
โอ้ย สูบบรรยากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดเลยพี่น้องก่อนสิเข้ากรุงเทพบรรยากาศสุดๆเลย
ธรรมชาติบำบัด
เออ
โอ้โฮถนนก็ลาดยางอย่างดีเลยนะเนี่ย
สีเขียว
สอง
พี่น้องเอ้ย
สองข้างทางก็เป็นต้นไม้ธรรมชาติเขียวขจีโอ้
มื้อนี้ได้มีโอกาสมาเรือนจำพี่น้องเอ้ย
เบิ่งแต่ภาพบรรยากาศข้างนอก
เนาะ อืม
เข้าไปข้างในบ่ทันได้เพราะว่าเป็นระเบียบของเขาเจ้ามันถูกจับซะบ่น้อ
แอ๋
ก็สิมีแนวเดียวตั่วมาเรือนจำ
มีธุระจักเล็กจักน้อย พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสองคนเรานี่มันเส้นใหญ่หลาย
โอ้โฮ
ก็ได้มีโอกาสได้มา
เส้นก๋วยจั๊บ
อ่า เรือนจำแอ๋เว้าเล่นพี่น้องเว้าเล่น มาเวียกมางานนี่แหละพี่น้องเอ๋ยภูเขานี่ก็งามงามพี่น้องนี่
อื
โอ้ย
ม
งามหลาย
อันนี้เป็นเขตเรือนจำเดะอ้าย
นี่มีแต่รั้วลวดหนามพี่น้องนี่ยาวคักขนาดเรือนจำ
ที่จอดรถเยี่ยมญาติว่าซั้นโอ
เรือนจำคลองไผ่
้ อืม
อา
เขาเอิ้นว่าทัณฑสถาน
อา
อุตสาหกรรมเขาพริกอืม
โอ้บรรยากาศเขียวงามพี่น้องเอ้ยยามเช้าอันนี้ก็น่าจะประมาณเจ็ดโมงกว่าๆพี่น้องเอ้ย นี่ทางเข้าแล้ว
นี่ก็ฮอดทางเข้าแล้วแม่นบ่อ้าย
แม่นทางเข้า
ไปเบิ่งทางเข้าว่ามันสิโหดส่ำใด
นี่
ทางที่เราไป อันนี้ยังเป็นแค่
น้ำจิ้ม
เอ่อ ไอ้ทาง ด้านหน้าพี่น้อง ถ้าเข้าไปด้านในน่ะ มันสิมีต้นไม้ ถ้ามายามมื้อคืนนี่บ่กล้าเลยล่ะ
กล้าเลยย้าน บ่ธรรมดาเดะอยู่ในป่าในดงพี่น้องมีวงเวียนเสย
โอ้
เนี่ย เออ
วงเวียนเพื่อระเบียบการสัญจร
เนี่ย เออ
มีสนามกีฬาพร้อม โอ้ แต่บ้านเรามีแนวนี้อ้าย ข้อยสิไปเล่นซุมื้อซุมื้อแหละ รักษาทำความสะอาดให้พร้อมแหละ
นี่อันนี้คือไอ้บ้านพักของเจ้าหน้าที่ครับพี่น้อง ฮะ
อืม มีบ้านพักพร้อมเจ้าหน้าที่
รถก็เต็ม โอ้ยบรรยากาศเขียวงามอุ่มลุ่มอยู่พี่น้อง
ธรรมชาติเนาะอ้ายเนาะ
อืมธรรมชาติธรรมชาติแบบ โอ้ยว่าไง อากาศสุดๆ
อากาศบริสุทธิ์ผุดผ่อง
บริสุทธิ์ เพราะว่ามันสิบ่มีพวกเคมีพวกสารพิษอิหยังต่างๆบ่มีดอกอันนี้มันอยู่เขตนอก มีแต่ปูนมีแต่ผาแต่ต้นไม้เขียวงามอุ้มทุ่มอยู่
ก็เริ่มสิ เข้าไปในพื้นที่ที่เป็น ทุรกันดารจักหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าทางเขานี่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 
นี่ทางเข้า
เริ่มเข้าป่าเลยพี่น้องเอ้ย นี่ทางเขา
อืม อืม
โอ้
โอ้
โอ้ ภาพอาจสั่นนี่จักหน่อยเด้อพี่น้องมือใหม่ บ่เคยถ่าย
เอาเบิ่งถนนก่อนนะถนนน่ะสิไปน่ะ
นี่ นี่ถนน
ไอ้ยังบ่ทันใด
ทางเขาเด้นี่
เดี๋ยวสิตื่นตกใจ
แวบ เป็นไดเป็นไดพี่น้องเป็นไดทางเขาเป็นได
อ่า เป็นตากล้ามาอยู่บ่ล่ะ
เออมาผู้เดียวกล้ามาเด้พี่น้อง ทางเขาจังสิ เว้ย พู้นน่ะทางเขา
โอ้ โอ้ ทางเข้าก็ได้
พู้นน่ะ
มาผู้เดียวข้อยก็บ่กล้ามาเดะ
เอ้ย เข้าป่าเข้าดงจั่งซี้
จักสิเข้าไปพ้ออิหยัง
เออ
บรรยากาศก็เบิ่งเป็นตาย้านเป็นตาย้านอยู่เดะ วังเวงวังเวง
วังเวงพี่น้องเอ้ย
โอ้โฮ
อุ้ยต้นไม้ โอ้กระจก
อ้าวเราก็มาฮอดแล้วพื้นที่บ่มีไฟฟ้า นี่แหละ คือสิ่งที่เราสิมาเนาะ
แม่นนี่แหละ สิ่งที่เอามามื้อนี้ก็คือต้นนี้แหละพี่น้องเอ้ย
สถานที่ที่บ่มีไฟฟ้า <laughs>
เออนี่
บัดนี้เราก็สิพากันไปหาหม้องจอด
จอดข้างล่างดีกว่า นี่วันนี้ก็สิให้เบิ่งภูเขาพี่น้องโอ้ยภูเขาเขาฟิก
ภาพมันย้อนอยู่บ่เนี่ยอ้าย
เออเอาสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละเนาะพี่น้องเอาปลาครอบคอซ้ำนี้แหละ แต่ว่าไอ้เคี้ยวๆนี่ทายลายก็บ่ได้เด้
อืม เป็นระเบียบการของ
เป็นระเบียบการของ
ผู้รับเหมาเขา บ่ให้เขาถ่าย
แม่นเอาซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย